คุณเห็นหรือไม่ เพียงแค่ทาง่าย ฮ่าฮ่าพออายุมากขึ้น ปรากฏว่าตาสองชั้นสวยจะหย่อนคล้อยหลบตา ทั้งตัวดูไร้วิญญาณมาก ฉันยังลองใช้หลายวิธี ในที่สุดก็เจอสิ่งนี้ ครีมคอนทัวร์ตาสองชั้น ทาแล้วปล่อยให้แห้งและเปิดตาของคุณ ดูการเปรียบเทียบทั้งสองข้างนี้ ทาแล้วเปลือกตาไม่ยุบ อ่อนกว่าวัยมากในทันใด ตั้งแต่ฉันซื้อให้แม่ แม่ยังแนะนำให้เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเห็นแล้วบอกว่าสะดวกมาก พวกเขาอยากซื้อด้วย เปลือกตาหลบตา ตาชั้นเดียวตาสองชั้นตาบวม ใช้ได้เลย ออกมาเป็นเอเซนส์ครีมไม่ใช่กาว เพียงทาลงบนเปลือกตาแล้วปล่อยให้แห้ง คุณก็สามารถมีตาสองชั้นที่สวยงามได้ แก้ปัญหาตาสองชั้นแบบธรรมชาติสุดๆ อย่าติดสติกเกอร์ตาสองชั้น เปลือกตาหย่อนคล้อยและไม่สวยมากขึ้น มาดูครีมทำตาสองชั้นนี้ เพียงสมัครและรอ 3 วินาที ได้ตาสองชั้นโตสไตล์ยุโรป มันเป็นธรรมชาติมากกว่าที่เพื่อนทำในร้านเสริมสวย ติดทนนานกันน้ำและกันเหงื่อ ซื้อและลองที่บ้าน หยุดติดสติกเกอร์ตาสองชั้น ฉันก็ใช้ครีมสร้างตาสองชั้นนี้ เพิ่งรู้ว่าการทำตาสองชั้นนั้นง่ายมาก คนฉลาดใช้ครีมทาตาสองชั้นนี้ ทำตาสองชั้นสไตล์ยุโรปแค่ทาง่ายๆ ตอนนี้กดสั่งยังมีของแถมให้ฟรี